สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำ handbag ลายนี้เลยนะคะ เป็นลายขวางขาวดำนะคะ handbag ใบนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ 11 เซนติเมตร ยาว 22 เซนติเมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตร ส่วนหูกระเป๋าจะอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ เราก็มาเตรียมเส้นกันเลยนะคะ โดยชุดที่ 1 จะใช้ 2 สี แบ่งเป็นสีดำ 9 เส้น สีขาว 8 เส้น มีความยาวอยู่ที่ 70 เซนติเมตรค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ ก็จะใช้ 2 สีเหมือนกันนะคะแบ่งเป็นสีดำ 4 เส้น สีขาว 5 เส้น มีความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะคะ เส้นชุดที่ 3 นะคะ จะใช้ 2 สีเหมือนกันนะคะ แบ่งเป็นสีดำ 7 เส้น สีขาว 8 เส้น มีความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะคะ อุปกรณ์เราก็จะใช้เป็นกรรไกรใหญ่สำหรับตัดเส้น ตัวหนีบผ้า กรรไกรเล็กนะคะ เราก็จะมาเรียงเส้นชุดที่ 1 นะคะ ให้เป็นลักษณะสลับสีดำ สีขาว สีดำ สีขาวไปเรื่อยๆนะคะ โดยเราจะนับเส้นแรกเส้นที่ 1 นะคะ เป็นด้านซ้ายมือนะคะ เป็นสีดำนะคะ วางสลับสีขาวนะคะ กับดำไปเรื่อยๆ จนมาจบเส้นสุดท้ายคือเส้นที่ 17 เป็นสีดำนะคะ เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มสานที่ด้านขวามือก่อนนะคะ โดยยกเส้นสีดำข้ามเส้นสีขาวนะคะ ยกสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ของชุดที่ 1 จากนั้นให้นำเส้นสีขาวของชุดที่ 2 นะคะ เส้นแรก มาสานขัดไว้นะคะ กลับมาที่ด้านขวามือแล้วยกเส้นสีขาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้นำเส้นสีดำนะคะ เส้นที่ 2 ของชุดที่ 2 มาสานขัดไว้ค่ะ กลับมาที่ด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ สลับยกเส้นสีดำนะคะ ทั้งหมดแล้วนำเส้นสีขาวนะคะ ของ ชุดที่ 2 เป็นเส้นที่ 3 นะคะ มาสานขัดไว้ จากนั้นก็ให้สานสลับขาวดำแบบนี้นะคะ ไปให้ได้5เส้นนะคะของชุดที่2ค่ะ เมื่อเราสานจนครบ5เส้นของชุดที่2แล้วนะคะ ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้ทั้ง4มุมเลยค่ะของแผงนะคะ
นำยางออกนะคะ แล้วก็หมุนแผงมาทางด้านขวามือนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการจัดเส้นให้ชิดติดกันนะคะ
เมื่อเราจัดเส้นให้ชิดกันทั้ง4ด้านแล้วนะคะ จากนั้นให้ล็อกเส้นนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเข้ากับแผงนะคะ กันเส้นหลุด เมื่อเราล็อกเส้นซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สานเส้นชุดที่2ต่อไปจนครบทั้งหมด9เส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่2ครบทั้งหมด9เส้นแล้วนะคะ ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้ที่มุมของแผงทั้ง4มุมเลยค่ะ มาจัดเส้นให้ชิดติดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาล็อกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ โดยก่อนล็อกนะคะ ให้วัดเส้นนะคะ ทั้งสองด้านให้เท่ากัน จากนั้นก็ให้สานล็อกเข้ากับแผงเลยค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แล้วก็คลายเส้นที่ล็อกก่อนหน้านี้ออกนะคะ และสำหรับด้านบนนะคะ เราจะนับจากด้านซ้ายมือนะคะ เริ่มจากเส้นสีดำเข้ามาด้านขวามือนะคะ เป็นเส้นที่8นะคะ ที่เราจะล็อกเข้ากับตัวแผงนะคะ ก็จะเป็นเส้นสีขาวนะคะ ด้านล่างก็เช่นกันนะคะ นับจากด้านขวามือมาทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเส้นที่8เหมือนกันนะคะ เริ่มสานชุดที่3นะคะ เข้าที่กลางแผงคือเส้นที่เราล็อกไว้นะคะ ข้ามสีดำนะคะ เรายกเส้นสีขาวค่ะ ยกเส้นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นให้นำเส้นสีขาวของชุดที่3ซึ่งเป็นเส้นแรกนะคะ มาสานขัดไว้ค่ะ แล้วก็ให้สลับนะคะ ยกเส้นสีดำค่ะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้นำเส้นที่2นะคะ ของชุดที่3เป็นเส้นสีดำนะคะ มาสานขัดไว้ค่ะ
ยกเส้นสลับกันไปเส้นสีขาวแล้วก็เส้นสีดำ
ให้ได้ทั้งหมด13เส้นของชุดที่3นะคะ
เมื่อสานจนครบให้ล็อกเส้นด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วก็ด้านบนนะคะ เข้ากับตัวแผงนะคะ แล้วก็นำตัวหนีบมาหนีบไว้ที่มุมแผงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำมุมกันนะคะ ให้หมุนแผงนะคะ มาทางด้านขวามือค่ะ
พลิกแผงกลับมาตามคลิปเลยนะคะ
เมื่อเราพลิกแผงกลับมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มสานนะคะ เส้นแรกของชุดที่3นะคะ ก็คือเป็นเส้นสีขาวนะคะ เส้นแรกก็จะเป็นเส้นล่างสุดนะคะ เราจะใช้เป็นเส้นทำมุมค่ะ สานเส้นแรกของชุดที่3นะคะ โดยการยกเส้นของชุดที่2นะคะ เป็นเส้นสีขาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็สานเส้นชุดที่3ไปจนสุดแผงเลยนะคะ จากนั้นก็ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาสานเส้นที่2ของชุดที่3นะคะ โดย
เส้นที่2ของชุดที่3ซึ่งจะเป็นเส้นสีดำนะคะ โดยการข้ามเส้นสีขาวยกเส้นสีดำทั้งหมดนะคะของชุดที่2แล้วก็สานไปจนสุดแผงแล้วก็นำตัวหนีบมาหนีบไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้1มุมแล้วนะคะ เป็นมุมแรกนะคะ ให้สานเส้นต่อไปของชุดที่3นะคะ ซึ่งให้สานสลับกันไปแบบนี้ไปจนครบทั้งหมด
ทั้ง13เส้นเลยนะคะเมื่อสานครบ13เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้1มุมแล้วนะคะ ให้ล็อกเส้นด้านบนไว้กันเส้นหลุดนะคะ แล้วก็นำตัวหนีบมาหนีบไว้ที่มุมแผงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำมุมที่2กันนะคะ
ก่อนที่เราจะมาขึ้นมุมที่2นะคะ เราก็จะมาดึงเส้นให้ชิดติดกันนะคะเมื่อเส้นชิดติดกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นมุมที่2นะคะ ก่อนมุมขึ้นมุมที่2นะคะ เราก็ดูเส้นที่มุม
ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ
เมื่อเราเช็คมุมแล้วนะคะว่าตรงกันนะคะ เส้นมุมที่2เส้นด้านขวา ก็คือเส้นแรกของชุดที่3เนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนเส้นชุดที่2นะคะจะเป็นเส้นสีดำ
ให้ข้ามเส้นสีดำนะคะ เราก็ยกเส้นสีขาวทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็สานไปจนสุดด้านซ้ายมือเลยนะคะ เส้นที่2ของชุดที่3นะคะ จะเป็นสีดำ ยกเส้นสีดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็ข้ามเส้นสีขาวค่ะ สานไปจนสุดด้านซ้ายมือเลยค่ะ สานเส้นที่เหลือไปจนครบทั้งหมด13เส้นเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้มุมที่2แล้วนะคะ
สำหรับมุมที่3นะคะ จะเป็นสีขาวทั้งสองด้านนะคะ ยกเส้นสีขาวด้านซ้ายมือทั้งหมด ข้ามเส้นสีดำทั้งหมด สานเส้นสีขาวของชุดที่3ไปจนสุดด้านซ้ายมือเลยค่ะ เมื่อเราได้มุมที่3แล้วนะคะ ให้สานเส้นต่อไปของชุดที่3ที่เหลือไปจนครบทั้งหมด13เส้นเลยค่ะ สานเสร็จทั้ง3มุมแล้วนะคะ ให้เช็คมุมอีกรอบนะคะ ว่ามุมตรงกันหรือเปล่านะคะ มุมที่1มุมที่2แล้วก็มุมที่3นะคะ จากนั้นเราก็จะมาขึ้นมุมที่4นะคะ ซึ่งมุมที่4จะไปบรรจบกับมุมแรกนะคะ ก่อนขึ้นมุมที่ 4 ก็ให้เช็คมุมที่ 3 นะคะ อีกรอบนะคะว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ มุมที่ 4 เส้นชุดที่ 3 จะเป็นเส้นสีขาวนะคะ เส้นชุดที่ 2 ด้านซ้ายจะเป็นเส้นสีดำนะคะ ให้ ข้ามเส้นสีดำนะคะ แล้วก็ยกเส้นสีขาวทั้งหมดสานเส้นชุดที่ 3 เส้นสีขาว ไปจนสุดด้านซ้ายมือเลยนะคะ ซึ่งถ้ามุมตรงกันเส้นที่เราสานจะไปบรรจบกับเส้นที่เราพับไว้นะคะ เช่นเดิมนะคะ สานเส้นที่เหลือของชุดที่ 3 ไปจนครบทั้งหมด 13 เส้นแล้วนะคะ สานจนครบทั้งหมด 13 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาประกบตัว กระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะ โดยการสอดเส้นนะคะไปตามช่องเลยค่ะ ซึ่งเส้นแรกนะคะ จะเป็นเส้นสีขาวค่ะ จะต้องเป็นสีขาวทั้งสองด้านนะคะ ให้สอดเส้นสีขาวเส้นแรกนะคะ สอดไปตามช่องนะคะ สอดเส้นถัดไปได้เลยนะคะ จนครบทั้งหมด 13 เส้นเลยค่ะ เมื่อประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดึงเส้นให้ชิดติดกันนะคะ โดยการนำมือด้านหนึ่งนะคะ เข้าด้านใน แล้วก็ดึงเส้นด้านในกับด้านนอกพร้อมๆกันนะคะ ดึงตัวกระเป๋าให้ชิดติดกันแล้วดึงด้านบนนะคะ เก็บเส้นที่ตัวกระเป๋านะคะ สอดไปตามช่องส่วนที่เหลือตัดทิ้งแล้วก็เก็บเข้าช่อง เก็บเส้นที่ตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะพามาทำวิธีต่อตัวกระเป๋าขึ้นไปด้านบนให้มีความสูงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เส้นด้านบนจะเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามาต่อตัวกระเป๋าให้สูงขึ้นไป เราจะต่อขึ้นไปอีกเพียง2เส้นนะคะ ให้ balance กับตัวกระเป๋าที่เราทำนะคะ ให้เรานำเส้นเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ให้ดูนะคะว่าเส้นสุดท้ายเป็นเส้นสีขาว ถ้าเราจะต่อเส้นขึ้นไปนะคะ ก็จะต้องเป็นเส้นสีดำ และเส้นถัดไปจึงจะต้องเป็นเส้นสีขาวนะคะ จึงจะได้ลายเดียวกันนะคะ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกครั้งนะคะ ที่เรามีความรู้สึกว่า เราสานไปแล้วพอดึงตัวกระเป๋าหรือตัวตะกร้าแล้วมีเส้นเหลือนะคะ เราก็อยากจะต่อเส้นเพื่อเพิ่มความสูงของกระเป๋านะคะ ลายธรรมดาเราก็สามารถเพิ่มเส้นได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลายอย่างเช่นลายขวางอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูแนวนะคะ ว่าเส้นต่อไปจะเป็นเส้นสีอะไร อย่างครั้งนี้เส้นสุดท้ายจะเป็นเส้นสีขาว เส้นต่อไปก็จะเป็นเส้นสีดำ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเส้นสีขาวนะคะ ต่อเส้นตามความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ จะต่อเป็น2เส้น3เส้น4เส้นก็แล้วแต่นะคะ ก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แต่ให้เหลือเส้นไว้เก็บขอบปากกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ ประมาณ 5-10 เซนนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่มเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อ ตัวกระเป๋าแล้วเราก็เก็บเส้นตามปกติเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นด้านบนนะคะ โดย เส้นสีดำทุกเส้นนะคะ สอดลงมาตามช่อง ให้เหลือเส้นสีขาวไว้นะคะ เก็บเส้นสีดำจนรอบแล้วนะจะมาเก็บเส้นสีขาวนะคะ โดยเส้นสีขาวเราจะสอด ลงมาตามช่องเพียงครึ่งเดียวนะคะ ให้เป็นห่วง สอดเป็นห่วงจนรอบแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นการปิดขอบปากกระเป๋ากันนะคะ โดยให้นำเส้นสีขาว มาสอดเข้าตามห่วงนะคะ จนรอบขอบปากกระเป๋าเลยนะคะ พอเราสอดจนรอบขอบปากกระเป๋าแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงห่วงปิดลงมาทับเส้นสีขาวนะคะ เมื่อเราปิดจนรอบให้สอดเส้นนะคะ ไปตามช่อง เพื่อเก็บเส้นที่เหลือนะคะ ส่วนเส้นส่วนเกินก็ตัดทิ้งนะคะ เก็บเส้นขอบปากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเก็บเส้นที่ตัวกระเป๋านะคะ ตอนนี้ตัวกระเป๋าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่หูตะกร้านะคะ ซึ่งหูตะกร้าวันนี้นะคะ จะพามาใส่แบบซ่อนปุ่มนะคะ ซึ่งในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ จะเป็นการสานหูตะกร้าหรือหูกระเป๋าด้านนอกนะคะ จะทำให้มีปุ่มด้านนอกเหมือนตัวอย่างด้านขวามือวันนี้นะคะ ก็จะมาทำกระเป๋าแบบซ่อนเข้าไปข้างในนะคะ จะทำให้ ตัวกระเป๋าเรียบสวยนะคะ หูกระเป๋าในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นหูกระเป๋าแบบสั้นนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ รายละเอียดก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มด้วยการนับมุมกระเป๋านะคะ เข้ามา 3 ช่อง แล้วก็ลากขึ้นมาด้านบนนะคะ ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้เป็นแนวนะคะ ด้านซ้ายก็เช่นกันนะคะ ให้นับเข้ามาด้านขวามือ 3 ช่องนะคะ ลากขึ้นไปด้านบนแล้วก็นำตัวหนีบมาหนีบไว้ ให้พลิกกลับมาด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ หูกระเป๋านะคะที่เตรียมไว้นะคะ มาสอดเข้าแนวที่เราทำไว้นะคะ ให้สอดเข้าด้านในนะคะ สอดเส้นหลักเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ สอดเส้นสานอีก2เส้นตามเข้ามานะคะ ประมาณ2ช่องนะคะ สอดมาได้2ช่องแล้วเราก็ล็อกเส้นสานนะคะ ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะคะ แล้วก็ล็อกเส้นหลักด้วยนะคะ วิธีสานหูกระเป๋าและหูตะกร้าสามารถเข้าไปดูได้ที่ EP 4 และ EP 15 ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ช่อง description ให้นะคะ แล้วก็วิธีใส่เนี่ยจะเหมือนกันเพียงแต่ว่า EP เนี้ยเราจะมาใส่หูด้านในนะคะ ส่วน EP 4 และ EP 15 จะเป็นการใส่หูด้านนอกนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าจะใส่แบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าลายขวางนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามเก่าติดตามใหม่ แล้วก็ผู้รับชมเก่าแล้วก็ผู้รับชมใหม่ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เราคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืม Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เก็บไว้ดูก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะคะ วิธีล็อกหูด้านในแบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวตะกร้าด้านนอกนะคะ ไม่มีปุ่มล็อก ด้านนอก และจะทำให้ตะกร้าดูเรียบสวยนะคะ และผู้ที่สนใจนะคะ ที่จะลองสานตะกร้าหรือกระเป๋าไว้ใช้เองนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ Line Sphandmade นะคะ หรือว่าสอบถามที่ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เราจะมีเส้นแบ่งขายนะคะ ตั้งแต่ 2 ขีดถึง 1 กิโล และสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย เพราะว่า ตอนที่ทำคลิปนี้นะคะ จะมีฝนตกหนักนะคะ ก็สามารถติชมแนะนำกันมาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ